Project Zomboid นะครับกับน่านอนเพเกมนะครับกับหลวงพ่อออสโตนะครับหลวงพ่อออสโตนะครับบาทหลวงของเราในโลกซอมบี้นะครับตอนนี้ ท่านคิดว่าต้องไปเอารถนะครับผมแล้วก็ ไปเอา มาสักคันหนึ่งเพื่อหนีออกจากเมืองที่มีซอมบี้เยอะเกินไปนะครับที่ ตัวละครตัวที่แล้วนะครับโดโน่ได้ตายไปนะครับหลวงพ่อออโต้นะครับมาพร้อมกับลูกซองนะครับแล้วก็ถังน้ำมันนะครับซึ่ง น้องไนท์บอกว่าเดี๋ยวนั้นถังเปล่าหรือเปล่าไม่เปล่านะไม่เปล่านะผมเติมมาเต็มนะ ครับผม วัดได้นะครับผมเอาละ ครับ และหลวงพ่อออโต้ของเรานะครับก็เดินขึ้นเหนือไปครั้งหนึ่งนะครับเดินขึ้นเดินลงนะครับลืมนั่นลืมนี่นะครับมันจะมีรถบางคันนะครับที่ตัวละครเก่านะครับได้ทำการต่อสายตรงทิ้งเอาไว้หลายคันนะครับผมและหลวงพ่อของเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่จะไปเอานะครับผมท่านเนรมิตถึงตัวละครนะครับตัวนั้นนะครับแล้วก็ ย้อนกลับมาเจอกับนาฬิกาดิจิตอลนะครับขออนุญาตเปลี่ยนเป็นนาฬิกาดิจิตอล สักนิดนึง โอเคใช้นาฬิกาดิจิตอลเราจะมีทั้งอุณหภูมิวันที่และเดือนนะครับผม ใช้จำเป็นเอาละหลวงพ่อไปนะครับต้อนรับเยอะซะด้วยนะครับผมแต่ไม่เป็นไร แต่มาพร้อมกับกระสุนเต็มแม็กนะครับ ทั้งหมด18นัดนะครับ19นัด แล้วก็ประมาณกี่นัดเนี่ย19บวกอีก6 25นัดนะครับ ลูกซอง25นัดหลวงพ่อนะครับ โอ้พวกโยม อย่าทำพ่อเลยลูกโอ้ใจเย็นลูกใจเย็น อาตมามาดีอาตมามาดีนะครับผมเดินนะครับเดินใช้เทคนิคการเดินเร็วนะครับผมเดินเร็วนะครับ ครับหลวงพ่อของเรานะครับ จะกัดหัวหลวงพ่อใช่ไหม ไม่ต้องกลัวหลวงพ่อไม่ทำอะไรหรอกนะครับ จะใช้นี่โชว์เลยนี่อาตมาบวชแล้วนะครับแต่ว่าหนวดไม่ได้โกนนะครับผม แต่ว่าหัวโล้นอาตมาหัวโล้นเนี่ยชัดเจนนะครับผมไปหลวงพ่อ ข้างหน้าใกล้ถึงเมืองแล้วนะครับต้องมีรถสักคันที่ บางคันที่โดโน่ ต่อสายตรงไว้นะครับเดี๋ยวไปเอารถตู้เลยอันดับแรกรถตู้เลยนะครับผมรถตู้สีแดงนะครับแรงฤทธิ์นะครับ แล้วก็เจอผู้กับSurvivor ท่านหนึ่งนะครับผม ดูดิ โอเค อาตมาเข้าใจทุกคน ล้วนแล้วเป็นสัจธรรมนะครับทุกคนล้วนแล้วเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาและต่อไปก็จะเป็นอาตมาเช่นกันนะครับโหนี่โจรชัดๆใส่ผ้าปิดปากด้วยนะครับ หลวงพ่อต่อยเลยนะครับหมัดของอาตมาโหดไหมล่ะ โหนี่โจรนะเนี่ยโจรมีขวานหลวงพ่อเดินนะครับ โดยใช้พุทธังสรณังธัมมังสรณังสังฆังสรณังนะครับ ไอ อันนี้คือความหวังเล็กน้อยนะครับที่หลวงพ่ออยากจะรู้ว่า <laughs> ก็รู้อยู่ว่ามันเป็นความหวังลมๆแล้งๆอะนะ ก็อยากได้อะให้ทำไงอะ โถ่เอ้ยเสียดายตัวโดโน่เว้ย ตกต่อยเลยอาตมา ไม่อยากทำไม่อยากทำสวดส่งวิญญาณ เอาละไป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 เริ่มวิ่งละเริ่มวิ่งละหลวงพ่อเริ่มร้อนรนละ อ๋อไปร้านอาหารว่ะ พูดเดี๋ยวพูดเถอะหลวงพ่อโอ้โหกับข้าวกับปลาเน่าหมดแล้วไม่มีอะไรกินเลยเหรอ แล้วก็ เอามัสตาร์ดไป อุ๊ย ผักล้มแล้วหนีเอาละ ไม่ได้ไม่ได้เปลืองแรงไม่ได้นี่ร้านตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับอย่างน้อยต้องมีอะไรให้อาตมากินบ้างละ เอาละ อาตมาส่องหน้าต่างก่อนโอเคร้านอาหารจริงด้วยนะครับโอ้เปิดไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปทางนี้นะครับ มันต้องมีรถสักคันนึงอะที่โดโน่ต่อสายตรงทิ้งไว้อะ เอ้ยรถตู้สีแดงไง สวดส่งวิญญาณเรียบร้อยเอานี่เก็บนาฬิกาไว้ เอาละโดโน่ รถแดงโดโน่จอดไว้ไหนอะไม่เอาก่อน โอ้ยแต่ไม่เป็นไรเราไม่ต้องรีบนะครับ แล้วก็เดิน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 นั่งนั่งนะครับ แล้วหลวงพ่อจะเอาชีวิตรอดได้ไหมนะครับเราจะช่วยกันได้ใน EP นี้แหละนะครับผมเอาละ เดินไป เดินไป สวดมนต์ไปนะครับผมอาเมน ข้าแต่พระเจ้า ข้าทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ผมเป็นพุทธอ่ะโอ้โหสวดมนต์แบบศาสนาคริสต์ไม่เป็นอ่ะ อะไรนะ พระเจ้าจะอยู่กับพระองค์ตลอดไปนะครับส่วนหนึ่ง ที่พระเยซูนี่โอ้โห รถกระบะก็อยากได้นะแต่เปลี่ยนเป็นไอ้นั่นเนี่ย ผมอยากได้รถตู้มากกว่านะครับผมไปเอารถตู้ แล้วหลวงพ่อก็หยิบรถกระบะขึ้นมา ขับด้วยความแรงนะครับ เต็ม limit นะครับ บิดให้สุดนะครับบิดให้สุด ไปหยุดที่ตรงไหนก็ไม่รู้หนี คนให้หมด คนให้เหลือ นะครับ ไปเอารถตู้นะผมว่ารถตู้มันน่าจะแบกได้ เขาเรียกว่าบรรทุกได้ของได้เยอะกว่ารถกระบะ ดูโรงเรียนดิดูเขตโรงเรียนดิ รถตู้รถตู้ เอาละอาตมาขออนุญาต แหม ว่าจะไม่ยิงแล้วนะ ลบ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 อาตมาจะเอารถ โอ้แจมซะแล้วหนึ่งนัดแจมนะครับ เอาละ มาเข้ามา ชุดสวยนะอาตมาชอบ โอ้ยโอ้ยมีในป่าด้วยโอ้ยโอ้ยล้มโอ้กิ้งโอ้หลวงพ่อกิ้งหกกระเมนตีลังกาโอ้เยอะเยอะเยอะโอ้ หลวงพ่อวิ่งหลบซ้ายหลบขวานะครับเลือดออกเล็กน้อยนะครับที่หัวไหล่นะครับน่าจะเกิดจาก หลวงพ่อเอาไงหลวงพ่อล่อผีมานะครับอ้อมมานะครับ หลวง พ่อใส่กระสุนก็เลย สุดยอดมากเยอะมาก เยอะจริงๆรู้แล้วทำไมโดโน่ตายนะครับ น่าจะเป็นเพราะเหนื่อยแล้วก็บาดเจ็บนะครับ ตาย ชักก่อนชักโอ้เยอะจริงๆเยอะเยอะเยอะแบบเยอะ ขอโทษ ในคำหยาบ นะครับ โอ้แล้วก็ไม่ตายให้ด้วย โอเค ปืนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ <laughs> เพิ่งรู้ตัวเหรอบอกไง ทางนี้นะครับ เฮ้ยเอาโดนกัดจนได้หลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อ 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 นะครับ หลวงพ่อออโต้นะครับเมื่อกี้จะปีนหลังคาซะหน่อยไม่เป็นไรเจอแล้วเจอแล้วเจอทางที่ปลอดภัยแล้วหลวงพ่อจะตายไม่ได้นะ หลวงพ่อไม่เป็นไรหลวงพ่อมีวัคซีนโอ้โหหลวงพ่อใจเย็น หลบซ้ายหลบขวาก่อน หลวงพ่อ ไปละไม่น่าใช้ปืนเลยปืนมันดังโอ้แต่ผีมันยังไม่รู้ว่าตรงนี้มีคนนะครับ อ๋อหลวงพ่อ เมื่อกี้ได้รถกระบะไหนจะกลับก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร หลวงพ่อ บาดเจ็บบาดเจ็บบาดเจ็บเอาแผล ผ้าแผลเสร็จผ้าฆ่าเชื้อก่อน หลวงพ่อแย่แล้วหลวงพ่อแย่แล้วนะครับผม เสื้อแขนยาวของหลวงพ่อนะครับฉีกก่อน โอ้โห หลวงพ่อใจเย็นหลวงพ่อใจเย็นไอ้น้องใจเย็นไอ้น้องใจเย็น <laughs> ทำไงวะเนี่ยให้มันหยุดไหลก่อน ฆ่าเชื้อก่อนฆ่าเชื้อก่อนนะครับ โอ้โห อย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมาขอร้องอย่าตามมา เอาแผ่นแอลกอฮอล์เช็ดก่อนนะครับแอลกอฮอล์แผ่นแอลกอฮอล์จะเช็ดเร็วมากนะครับ มันเยอะเกินไปกระสุนมีไม่พอนะครับเพราะฉะนั้น หลวงพ่ออย่ายิงเลยนะครับอย่ายิงเลยเก็บไว้ยิงยามจำเป็นดีกว่านะครับ ยิงไว้ล่อหรือยิงจำเป็นอะไรมากนะครับ เอาละหลวงพ่อ กลับไปที่หนึ่ง ใช่ไหมตรงนี้มีใช่ไหมโอเค ไป เอาละนะครับผม เยอะมากนึกว่ากระสุนลูกซองมันจะยิงแบบกระจายไง โอ้ยหลวงพ่อปีนไม่ไหวแล้วอ่ะ ใช่ โดโน่ก็ตายตรงนี้แหละหลวงพ่อสวมหมวกกันเลย ไม่กลางไม่ถึง เดินเดินค่อยๆเดินนะครับ รถอยู่ไหนวะเนี่ยวิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้วครับหลวงพ่อวิ่งได้แล้วครับไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว ได้แล้ววิ่งได้แล้วนะครับ ปึ๊บโอ้โหกัดกันเองไปแล้วนะครับหนึ่งจังหวะ มีรถกระบะเอาไปก่อนดีกว่าว่ะรถกระบะไปก่อน แต่ผมจะขึ้นรถตู้ว่ะผมว่าผมขึ้นรถตู้ดีกว่า นะครับไหนๆก็มาถึงแล้วอ่ะ แหวกไปแหวกไปแหวกดงผีแหวกดงผีไปหารถตู้นะครับ ต้องขึ้นรถตู้ให้ได้นะครับ ทันนะครับลูกพ่อขึ้นรถตู้ทันครับ สวยงามครับผมแล้วหลวงพ่อก็ได้รถตู้มานะครับ โอเค เกือบตายบนรถตู้แล้วเนี่ย และหลวงพ่อของเรานะครับก็ได้รถตู้สีแดงนะครับ ที่แรงฤทธิ์มากๆเอาไปจกอย่าให้กระจกแตกนะ อุตส่าห์ได้มานะครับ และหลวงพ่อนะครับก็ได้รถตู้มานะครับผมเกือบจะเอาตัวไม่รอดนะครับแต่ก็ออกจากเมืองไป ผมเห็นทรัพยากรอะไรบางอย่างของ ตัวละคร ซอมบี้นะครับ ที่แบกอยู่ด้านหลังนะครับ น่าจะเป็น ว่าอย่างนี้แล้วโลภนะครับความโลภส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวมาเอาทีหลังก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอโทษครับขอโทษครับ ขึ้นรถแล้วเดี๋ยวมาเอาทีหลังเดี๋ยวมาทีหลัง เอาตอนนี้แหละ เปลี่ยนใจนะครับเปลี่ยนใจเหมือนกัน อย่า รถจะพังแทนเหรอ เอา ท้ายชนเอาท้ายชน เอาท้ายชน เอา ตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละเรา ลูกซองจริงๆด้วยนะครับ หยิบนะครับ ลูกซอง ชุดเกราะ <laughs> เมื่อกี้อะไรกันซองปืนมีไหมซองปืนไม่มีไม่เป็นไร ไปแล้ว ไปแล้วหลวงพ่อได้ชุดเกราะแล้วครับ ของดีของดี อ๋อแล้วนะครับ หลวงพ่อก็ทำการขับรถออกจากเมืองอย่าง ด้วยความเร็วนะครับผม เอาละมาอยู่แล้วจ้าโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ โอ้มันอยู่ใกล้เมืองแล้วเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ใกล้ทางออกแล้วเนี่ย คงไม่ตามมาเร็วขนาดนั้นหรอกนะครับ ออกก่อนแล้วกันแล้วจ้า ไปแล้วจ้า โอ้ย ชนมอเตอร์ไซค์ด้วย ส่วนใหญ่จะติดกลางวงผี อะไรอะส่วนใหญ่จะติดกลางวงผี รถไม่มีแรงพอขับผ่าออกมาใช่ แต่รอบนี้หลวงพ่อไม่ใช่หลวงพ่อมีสติมากนะครับผี 4-5 ตัวทำให้รถหยุดเสียดายความเร็ว แล้วนะครับ หลวงพ่อก็มาถึงสี่แยกปลอดภัยนะครับ และทำการ เติมน้ำมัน อย่าบอกนะ ถังน้ำมันเปล่าจริงๆด้วยเหรอ เฮ้ยไม่ดีเลยอะ แล้วถังน้ำมันนี้มันมีน้ำมันไหมอะ เมื่อกี้เนี่ยผมเหมือนดูดมาไม่ใช่นี่อันนี้มีน้ำมัน โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเติมไอ้แทงถังน้ำมันนั้นเลยนะครับผม นี่เติมน้ำมันเข้าไป นะครับผม ก็สามารถย้ายเมืองได้อะนะครับผมสำหรับถังน้ำมันขนาดนี้นะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็เก็บไป แล้วเปิดไฟแช็กทำไมเนี่ย เอาละ และแล้วนะครับหลวงพ่อก็ได้ทรัพยากรยานพาหนะที่จำเป็นในการเดินทางมานะครับจากนั้นนะครับหลวงพ่อก็หยิบ กระเป๋าขึ้นมาสะพายหลังนะครับเป็นการบู๊เดือดดาลมากรอบนี้นะครับผม โอ้และเสียงของนกอะไรไม่รู้ดังวากวากน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยนะครับผม แล้วก็สวมใส่ชุดเกราะนะครับ กระสุนปืนก็บรรจุไป โอเคพร้อมยิงนะครับ8 นัด <laughs> อ๋อ หลวงพ่อ ขวดน้ำโอ้ยบาดเจ็บหนักมากนะครับผมตอนนี้นะครับอันดับแรกเราค้นทรัพยากรที่เรามีก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับยาปฏิชีวนะยาแก้ปวดนี่ไง กินไปเลยยาแก้ปวดนะครับ แล้วก็ ผ้าพันแผลนะครับฆ่าเชื้อทั้งหมด2อันนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะพลาสเตอร์ฆ่าเชื้อได้ไหมไม่ได้นะครับมียาฆ่าเชื้อแล้วโอเค หลวงพ่อก็ทำการ ถอดผ้าพันแผลที่ต้นขานะครับ แล้วก็เสร็จผ้า พันแผลฆ่าเชื้อพันไว้นะครับ แล้วก็ช่วงล่างของท้องนะครับผม ก็ทำการใช้เศษผ้าพันแผลฆ่าเชื้อพันไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ดีขึ้นดีขึ้นนะครับเอาละวันนี้นะครับเราก็ทำการตัดต้นไม้นะครับ เพื่อที่จะเอามาสร้างแคมปิ้งนะครับผมหลังรถพยาบาลน่าจะมีของไหมมีครับมี นะครับ เดี๋ยวไปหากันนะครับอันดับแรกแคมปิ้งก่อนเลยนะครับ แต่เราจะขาดแคลนพวกน้ำมันนะพวกน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ เอาละไหนดูซิ เศษผ้าสกปรกแล้วก็ไฟแช็กนะครับ ติด <laughs> ง่ายๆเลยนะครับ เติมเชื้อไฟด้วย โอ้ยไม่มีอ๋อต้องเอากิ่งไม้มาเติมเชื้อไฟหน่อย กิ่งไม้ เติมเชื้อไฟด้วยกิ่งไม้นะครับ กิ่งไม้ก้างไม้เติมเข้าไปนะครับ เอาดับอีก กิ่งไม้ก้างไม้เรียบร้อยแล้วก็จุดไฟด้วย นิตยสารนะครับไฟแช็ก ไม้ขีดดีกว่านิตยสารไม้ขีด น่าจะติดง่ายกว่า เช็คไงเช็คไงนะเช็คตรวจสอบ1 ชั่วโมง27โอเค เอาหยิบซุงไม้มาซุงใส่ได้ไหมเติมได้ไหมซุง ใส่ได้ถูกทำไมจะใส่ได้ใส่ไปทั้งหมดอะไม้ซุงอะนะครับไม้ซุงน่าจะ เป็นเชื้อไฟได้นานมากนะครับ โอ้7 ชั่วโมงหนุ่มไม้ซุง โอเคสว่างจ้าเลยทีนี้ นะครับ6 โมงแล้วนะครับแล้วก็ดูซิว่ามีอะไรยาปิดกั้นนะครับ ยาปิดกั้น กินหน่อยกินหน่อยแก้เครียด ยาปิดกั้นเอาละเราไปเอา ก่อนเราจะหนาวตายนะครับเราก็มีกองไฟแล้วเรียบร้อยตอนนี้นะครับ แล้วก็ขับรถไปที่ ถังน้ำมันที่เราจะใช้นะครับเติมน้ำมันก่อน รถตำรวจนี่เหมือนจะมีกระสุนหรือเปล่านะถ้ามีก็ดีอะ หยิบทั้งหมด โอเคแล้วก็ น้ำมันหมด <laughs> น้ำมัน สามารถเก็บน้ำมันได้ 1,000 นะใช่ไหม แต่อย่าบอกนะหมดอ่ะ อ๋อนี่ไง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  อ๋อนี่ไงเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ยดูก่อน ตรวจสอบก่อน เฮ้ยแล้ว ลองวางสิ เอ้ามันทำอะไรได้วะเนี่ย ฟูเมทัลนะครับโอ้ช่างมัน โอ้ย ก็คือ มีถังนะแต่มันไม่มีน้ำมันอยู่ข้างในอ่ะ <laughs> เป็นถังเปล่า โคตรพลาดเลยอ่ะเราก็นึกว่ามี ถังน้ำมันมี3ถังอ่ะดูดิ หยิบไปทั้งหมดนะมันต้องมีสักอันนะที่มีน้ำมันบ้างอ่ะนะครับ โอ้โหเราพลาดเลยอ่ะ โอ้โหไม่มีเลยนะครับผมทุกคน ไม่เป็นไรแต่เราอย่างน้อยก็มีถังน้ำมันว่ะ เก็บปืนไปนะปืนไม่อยากใช้แล้วนะครับปืนมันรุนแรงเกินไปเสียงมันดังเกินไป ปืน เก็บอะไรอีกอะ เก็บประแจเก็บไข่เก็บประแจไปเก็บ ลูกซองนี่ก็ ลูกซองนี่ก็ไม่เอาลูกซองนี่ก็เติมกระสุนก่อน นี่ โอ้ มันเติมกระสุนได้เท่าไหร่เนี่ย อ๋อ5 นัดโอเค ก็เก็บไปนะครับ ย้ายไปท้ายรถให้หมดนะครับ สรุปมีลูกซอง2กระบอกนะครับโดยมีลูกกระสุนเต็มนะครับเราแค่ย้ายไปสถานที่อื่นนะครับแล้วก็ไปหาลูกซองไอ้กระสุนลูกซองเพิ่มนะครับผม ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมหนอ ถังน้ำมันเก็บให้หมดนะครับ5ถัง โดยที่ ไม่มีน้ำมันเลยสักถังนะครับแต่มีถังน้ำมัน5ถังเอาดิ <laughs> แล้วก็สร้างลิ้มนะครับเอามีดเหลากิ่งไม้เป็นลิ้มนะครับเพื่อที่อะไรเดี๋ยวไว้กางเต็นท์นะครับ ตัวช่วยนะครับ อุ้ย สามารถทำเป็นในนี้ได้นะครับ ต้องมีได้นะครับสามารถเป็นทำเป็นชุดกันฝนได้นะครับ แล้วก็ทำเป็นเข็มขัดได้นะครับแล้วก็สร้างเต็นท์ต้องมีลิ้ม4อันไม้แท่ง2นะครับผม โอเค ไปนอนในกองไฟของเรา นะครับผม สี่แยกนะครับ สี่แยกบนถนน น่าจะเป็นถนนเส้นหลักถนนแถวชนบทนะครับผม แล้วก็ หลวงพ่อก็ทำการ จะสร้างอะไรในหลวงพ่อ <laughs> จะสร้างไอ้พวกลิ้มเลิ้มอะไรเงี้ยมันต้องใช้ กิ่งไม้อะเสียบไม้ได้ โอ้ยหลวงพ่อจะอดตายวะเนี่ย ชีวิตหลวงพ่อลำบากเหลือเกิน สร้างตะเกียบมาหนึ่งนะครับเผื่อได้กินบะหมี่ <laughs> คิดไปเรื่อยนะครับไม่เป็นไรหลวงพ่อ หนังสือนะครับในป่า สวมใส่ชุดเกราะ กินยาแล้วก็ เอาชีวิตรอดนะครับ สิ่งที่หลวงพ่อมีตอนนี้ก็คือลิ้น โฟกัส หาหินหาฟืน นะครับ เป็นเวลา3 ทุ่มแล้วนะครับ มาดูสิ เจอกับ เฮ้ย ไม่ไปหาของในป่าดีกว่านะครับ เราก็เก่งพอตัวเราสามารถหาของในป่าได้นะครับ มีอะไรอ่ะไม่หายช้าจัง หลวงพ่อหาของป่าครับตอนนี้หลวงพ่อ หมวกเบสบอลเปียกมันต้องถอดนะเนี่ย เนี่ยจริงๆมันไอตรงดอกไม้นี่ต้องเจออะไรบ้างนะครับ ไม่เจออะไรเลย เฮ้ยหรือว่าเราปลูกผักดีปะเฮ้ยเจอแล้วอะไรเนี่ย ตะเข็บเหรอ ย้ายไปช่องเก็บของ ตะขาบว่ะ เอาว่ะ เจอตะขาบนะครับกินตะขาบแล้วกันนะหลวงพ่อ มื้อนี้นะครับของเรานะครับ โอเคแล้วหลวงพ่อผมว่าหลวงพ่อปลูกไอ้พวกพืชผักสวนครัวกินดีกว่านะครับแถวนี้แหละ พันแผลที่เท้านะครับถอดออก เอาละ อย่ากินอย่ากินทำไมอะ เอาไปย่างก่อนไงน่าจะกินได้นะถ้าย่างน่าจะกินได้ ทิ้งไปทิ้งไปนะครับแล้วหลวงพ่อก็ทำการ เขาเรียกว่า ทำเอาตะขาบมากินนะครับ เอาก้านไม้มาทำไม้เสียบนี่ไม้เสียบเห็นไหม หลวงพ่อมีทักษะการทำอาหารเลเวล6นะครับเนี่ยกินได้นะครับ แต่กินแล้วทุกใจบวก20นะครับ นี่เห็นไหมมันต้องย่างก่อนนะครับวิธีการย่างนะครับต้องกระทะลึกหรอ แย่จัง มีอะไรเนี่ยไม้เสียบย่างนี่ไง ทำได้นะครับไม้เสียบ โอเคแปลว่าเรามีไม้เสียบแล้วนะครับมีไม้เสียบอาหารนะครับแล้วก็ทำการ ใช้เป็นตะเกียบไม่ได้ นี่นะครับ เอาไม้เสียบอาหารเสียบตะขาบไปนะครับจากนั้นก็วิธีกองไฟ ทำการย่างตะขาบกินนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ แล้วนะครับหลวงพ่อออโต้นะครับไปเอา <laughs> ไปเอาตะขาบนะครับ ในป่ามานะครับ แล้วก็เสียบไม้ จากนั้นก็รอกินตะขาบย่างกันนะครับผม เนี่ยเราน่าจะเอาพวกน้ำตาลอะไรมาหน่อยนะครับผม FC ครับอาโก้สวัสดีครับอาโก้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้บาทหลวงของเรานะครับกำลังจะกินตะขาบเสียบไม้นะครับผมมาดูสิว่า อาการจะเป็นเช่นไรนะครับ ความกระหายจะขึ้นหรือไม่นะครับ อย่างน้อยความหิวก็ลบไป5นะครับ แต่พอหลังจากอาหารสุกเนี่ย ความหิวมันจะลบเยอะหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ก่อนจะนอนเราต้องกินตะขาบนะครับ และแล้วอาหารก็สุกนะครับ ความกระหายโอ้ยความหิว6นะครับ เอาละมื้อนี้นะครับ กินนะครับ หลวงพ่อทำการกินตะขาบย่างนะครับผม โอเค โอ้ยไม่มีประโยชน์เลยว่ะ ไปนอนในรถพยาบาลดีกว่านะครับผม โอ้ยเข้าไม่ได้ต้องเข้าทางนี้นะครับ โอ้ยเอารถคันนี้ก็ได้รถคันนี้ก็ได้ โอ้และหลวงพ่อก็ทำการกินตะขาบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาแล้วเราต้องล็อกรถให้เรียบร้อยด้วยนะก่อนจะนอนเนี่ย และหลวงพ่อก็หลับลง นะครับเป็นเวลา5 ทุ่มนะครับเขานอนในรถนะครับ แล้วหลวงพ่อออตโต้นะครับจะเอาชีวิตรอดในโลกซอมบี้ได้หรือไม่ จะรอดไปถึงกี่วันนะครับมาจะช่วยกันได้ใน Project Zomboid นะครับ สำหรับวันนี้ลัคกี้ครับทุกคน